แกะกล่องเกมมิ่งเกียร์ SteelSeries Collection Diablo 4 แฟนเกม Diablo 4 เนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะคะ กับเซตเกมมิ่งเกียร์เซตนี้จาก SteelSeries ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นคอลเลคชันที่มีความเท่แล้วก็พรีเมียมมากๆเลยนะคะสำหรับ Diablo 4 เนี่ยต้องบอกได้เลยค่ะ ว่าเขานะคะมีทั้งความสนุกการต่อสู้ที่มีความมัน แล้วก็มีตัวละครที่ยังหลากหลายอีกด้วยค่ะ ซึ่งมีการเปิดคอลเลคชันนะคะ SteelSeries x Diablo 4 Limited Edition ค่ะ ออกแบบมานะคะเพื่อเอาใจสายเกม Diablo 4 โดยเฉพาะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะได้มีการเปิดตัวแล้ววางจำหน่ายครั้งแรกในงาน Thailand Game Show 2023 ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ซึ่งในเซตนะคะจะมีด้วยกัน 3 ชิ้นค่ะ นั่นก็คือหูฟังเกมมิ่งนะคะ Arctis Nova 7 ค่ะ เมาส์เกมมิ่ง Aerox 5 Wireless ค่ะ และสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นแผ่นรองเมาส์นะคะ QcK Diablo XXL นั่นเองค่ะ เดี๋ยวครีมเนี่ยจะมาแกะกล่องให้ดูเลยค่ะ ว่าแต่ละชิ้นเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกก่อนเลยนะคะ กับหูฟังตัวนี้ค่ะ Arctis Nova 7 Diablo 4 Limited Edition นั่นเองนะคะ ต้องบอกเลยนะทุกคนว่าหูฟังตัวนี้เขาบอกว่าออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะค่ะ กล่องของเขาเนี่ยนี่ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีรูปหูฟังตัวนี้ด้วย ซึ่งโลโก้ของเขาเนี่ยเป็นโลโก้จากเกม Diablo 4 เลยนะ และคิมก็เชื่อค่ะว่าสาวก Diablo 4 ซื้อกล่องไปไม่มีทางทิ้งแน่นอน เพราะว่าด้านข้างกล่องของเขาเนี่ยนี่จะเป็นรูปไอคอนต่างๆในเกมนั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าน่าเก็บมาก เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกัน นี่โอ้ทุกคนเปิดมาจะเห็นลวดลายของเขาด้วยนะคะ ว้าว นี่ทุกคนพอเปิดออกมานะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นเลยเนี่ยก็คือหูฟังของเขาซึ่งจะมีถุงผ้าที่หุ้มไว้แบบนี้ด้วยนี่ ต่อมานะคะก็คือคู่มือนั่นเองค่ะ ส่วนอันนี้ ทุกคนเขามีโค้ดเกมให้ด้วย โอ้พอเราเปิดดูข้างใน ก็จะเห็นสายเชื่อมต่อต่างๆของเขานะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแจ็ค 3.5 มิลนั่นเองค่ะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะคะเป็น USB ค่ะ Type C นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นสายพ่วง USB Type C ค่ะ แล้วก็สุดท้ายตัวนี้นะคะก็จะเป็น dongle นั่นเองค่ะ ซึ่งการเชื่อมต่อของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ Type C นะคะมาถึงพระเอกของเราแล้วค่ะ นี่เดี๋ยวคิมจะแกะหูฟังให้ทุกคนดูเลยว่าของจริงเนี่ยเขาจะสวยแค่ไหน นี่ โหทุกคน สวยมากคือสีของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็จะมีสีแดงเลือดหมู นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีโลโก้ Diablo ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยโหสวยมาก ส่วนด้านบนนะคะ ถ้าทุกคนเห็นเนี่ยก็จะเป็นแผ่นรองศีรษะของเขาใช่ไหม ซึ่งสามารถที่จะปรับระดับได้ถึง 3 ระดับนั่นเองค่ะ เวลาปรับนะคะ ทุกคนจะเห็นตรงนี้ไหม มันก็จะเหมือนกระดุมนะ เราสามารถที่จะดึงได้ นี่แบบนี้ แล้วก็ ปรับเลื่อนได้แบบนี้เลยเฮ้ยสะดวกมากเลยครีมคิดว่ามันแปลกนะ แต่ว่ามันดูลงตัวสุดๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านบนนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะว่าลายของเขาเนี่ยจะเป็นลายที่คล้ายๆกระดูกนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะ สาวก Diablo 4เนี่ยต้องชอบกันค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนของที่ปรับ volume ต่างๆ จะอยู่ด้านนี้เลย เห็นไหมสามารถที่จะปรับระดับเสียงได้นะคะ ปรับได้นะว่าเราจะเลือกเป็นโหมดเกมนะคะ หรือว่าโหมดพูดคุยก็ได้ค่ะ มีปุ่ม power ต่างๆนะคะ แล้วก็ปุ่มบลูทูธด้วย ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นปุ่ม mute เสียงนั่นเองค่ะ ในส่วนของไมโครโฟนเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นกันซึ่งเขาซ่อนอยู่ตรงนี้ มันเจ๋งมากๆเลยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะดึงแบบนี้ นี่ แล้วไมโครโฟนของเขาก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ และในส่วนของวัสดุที่ครอบหูของเขานะคะ บอกเลยว่านุ่มมากๆค่ะ เดี๋ยวคิมจะลองใส่ให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าใส่แล้วมันจะประมาณไหน เฮ้ย คิดว่ามันโอเคมากเลยนะ เห็นไหม ใส่แล้วก็ดูเท่มากๆเลย พอเราเล่นเกมบอกเลยค่ะว่าสุดยอด มาพูดถึงสเปคของหูฟังตัวนี้กันบ้างดีกว่านะคะ จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของเสียงนั่นเองค่ะ จะเป็นแบบ 7.1 Surround นะคะ และมาพร้อมกับ Driver High Fidelity นะคะ คุณภาพแบบ Spatial Sound 360 องศานะคะ และ Parametric EQ ไร้สายค่ะ ทำให้เราได้ยินเสียงในเกมแบบรอบทิศทางเลย มาพร้อมแบตเตอรี่นะคะ ที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 38 ชั่วโมงค่ะ และหูฟังตัวนี้นะคะ ชาร์จแค่ 15 นาทีเนี่ย เราสามารถใช้งานได้ต่อถึง 6 ชั่วโมงเลยนะ และเขานะคะก็ยังรองรับ fast charge ค่ะด้วย USB Type C บอกเลยนะคะว่าถูกใจสาย stream แน่นอน ซึ่งสามารถที่จะใช้งานได้กับทั้ง PC คอนโซล และก็ mobile นั่นเองค่ะ และสามารถที่จะปรับแต่งเสียงของเพื่อนๆนะคะ ให้เป็น Diablo 4 ได้นะคะ ด้วยการเข้าไปที่ตั้งค่าเสียงล่วงหน้าค่ะในซอฟต์แวร์ Sonar นั่นเองนะคะ เรามาต่อกันที่เมาส์ gaming ของเขากันบ้างดีกว่านะคะ กับ Aerox 5 Wireless Diablo 4 Edition นั่นเองค่ะ นี่ตัวนี้เลยนะ จากที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ก็คือเขาจะเป็นกล่องดำด้านเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปของเมาส์ด้านในนั่นเองค่ะ และที่คิมชอบนะคะ เหมือนกันเลยก็คือด้านข้างจะมีไอคอนของเกม Diablo 4 บอกเลยสาวกต้องชอบมากๆ มาเปิดกล่องกัน ติ้งโห ทุกคนพอเปิดมานะคะ เราจะเจอกับเมาส์ของเขาแบบนี้เลย นี่ สวยมากๆ ต่อไปด้านในนะคะ พอเปิดมาอีกปุ๊บ เราจะเจอกับคู่มือค่ะ แล้วก็มีนี่ด้วย เป็นโค้ดเกมอีกเช่นเคยนะคะ โอ้โห คุ้มมากๆเลยนะ ใครที่เล่นเกมนี้อยู่นะคะ ต้องชอบค่ะ รวมไปถึงสายนะคะ เป็นสายเชื่อมต่อเมาส์นั่นเอง ไหนเปิดดูซิมีอะไรอีกไหม ตัวนี้นี่ และ 2 ตัวนี้นะคะก็คือตัวรับสัญญาณนั่นเองค่ะ วิธีใช้เพื่อนๆอาจจะงงว่าใช้ยังไงนะคะ คือเราก็จะเสียบแบบนี้ จากนั้นนะคะเพื่อนๆก็หยิบสายเมาส์ที่เขาให้มานะคะ เสียบเข้าไปเลย นี่ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูที่ดีไซน์ของเมาส์กันเลยค่ะ นี่เมาส์ของเขานะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นปุ่มต่างๆ ที่เป็นสีแดงดูแล้วตัดกันมากๆ สิ่งที่เพื่อนๆเห็นอย่างแรกเลยนะนี่ก็คือตรงนี้ที่เป็นลวดลายต่างๆของเขาเนี่ยทำเป็นรูระบายอากาศได้อีกด้วยนะคะสำหรับใครที่เล่นนานๆอาจจะเหงื่อออกใช่ไหมตรงนี้ก็ช่วยได้นะคะ แล้วก็เมาส์ของเขาเนี่ยเบามากๆเลยนะ น้ำหนักจะอยู่แค่ 76 กรัมเท่านั้นค่ะ สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือด้านข้างเนี่ยก็จะมีปุ่มให้กดต่างๆนะคะ ทั้งหมด 5 ปุ่มด้วยกันค่ะ ส่วนด้านบนนะคะนี่ก็จะมีปุ่ม scroll เมาส์นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ แล้วก็จะมีปุ่มปรับค่า DPI ตรงกลางตรงนี้ที่เป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีโลโก้ของ Diablo 4ส่วนด้านหลังของเขานะคะ จะมีปุ่มตรงกลางตรงนี้ค่ะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ มันคือปุ่มอะไร บอกเลยนะ คือการเลือกการเชื่อมต่อนั่นเองค่ะ อย่างถ้าเราเนี่ยเลื่อนปุ่มนี้ไปทางซ้ายมือนะคะ ก็คือเชื่อมต่อผ่านบลูทูธค่ะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ เลือกไปทางขวามืออย่างนี้ ก็คือการเชื่อมต่อผ่าน dongle นั่นเอง หรือถ้าเราจะปิดนะคะ ก็เลื่อนให้มันอยู่ตรงกลาง นี่ก็คือเป็นการปิดเมาส์แล้ว นี่ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าเมาส์ตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาค่ะ เพื่อรองรับการเล่นเกมได้ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น FPS MOBA MMO นะคะ Battle Royale ค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งโปรแกรมได้ถึง 9 ปุ่มตามหลักสรีรศาสตร์ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ Optical True Move Core ค่ะ พร้อมการติดตามแบบ 1 ต่อ 1 นะคะ ส่วนค่า CPI ของเขาเนี่ยก็ตั้งแต่ 100 ถึง 18,000 CPI เลยนะคะ ช่วยให้การเล่นเกมเนี่ยทำได้ลื่นไหลไม่มีสะดุด มาพร้อมระบบไฟ Prism Sync RGB นะคะ แล้วก็ยังมีสวิตช์ค่ะ Golden Micro IP 54 นั่นเองนะคะทำให้ทุกอย่างเนี่ยแม่นยำแล้วก็คมชัดค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมี Aqua Barrier ค่ะ กันน้ำกันฝุ่น แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นานถึง 180 ชั่วโมงเลย ส่วนการเชื่อมต่อของเขาทำได้ 2 แบบนั่นเองนะคะ ทั้งบลูทูธและก็ไวเลส มีเมาส์แล้วก็ต้องมีแผ่นรองเมาส์นะคะ นี่ก็คือแผ่นรองเมาส์ที่คิมจะมาแกะให้เพื่อนๆดูค่ะ ซึ่งกล่องของเขานะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นลวดลายของแผ่นรองเมาส์ด้านใน ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลวดลายในเกมนั่นเองนะคะ ดูเท่มากๆเลยมาเดี๋ยวคิมจะแกะให้เพื่อนๆดูเลยนะ เฮ้ยตื่นเต้น โอ้ นี่เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เดี๋ยวคิมกางให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ โอ้โห จะบอกว่าเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ด้วยนะคะ เป็นไซส์ XXL เลยนะ 900คูณ400 นั่นเองค่ะ และก็จะเป็นรูปในเกม Diablo นั่นเองนะคะ ส่วนด้านล่างค่ะ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะเขียนว่า Diablo 4 ค่ะ ดูแล้วเท่มากๆ และคิมคิดว่าสามารถที่จะวางได้ทั้งเมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนั่นเอง ส่วนด้านหน้าของเขานะคะ คิมรู้สึกว่ามันจะเป็นผ้าทอไมโคร QcK นั่นเองค่ะ เพื่อการควบคุมที่ดีเยี่ยมนะคะ เหมาะสำหรับเกมเมอร์สาย speed แล้วก็ control ต่างๆ นั่นเอง ส่วนด้านล่างของเขานะคะ ก็จะเป็นฐานยางค่ะ ที่มีความหนาเป็นพิเศษ สามารถที่จะกันลื่นได้นะคะสำหรับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความทนทานค่ะ ที่สำคัญนะสามารถที่จะทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะคะ ใครที่ซื้อไปเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆเลยค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ชิ้นนี้นะคะมาจาก Collection SteelSeries X Diablo 4 Edition นั่นเองนะคะ ที่เขาออกแบบมานะคะ เอาใจสาวกเกม Diablo 4 ค่ะ เพื่อมอบประสบการณ์การเล่นเกม Diablo 4 ที่ดีที่สุดให้กับเพื่อนๆ ทั้งในเรื่องของความแม่นยำการเคลื่อนไหวนะคะ เสียงการยึดเกาะหรือแม้แต่ความสบายต่างๆ เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกความต้องการเลยล่ะค่ะ และสำหรับราคานะคะ ตัวเมาส์ก็จะอยู่ที่ 6,490 บาทค่ะ หูฟังนะคะ 9,490 บาทค่ะ ทั้ง 2 ตัวนี้รับประกันให้ 1 ปี ส่วนแผ่นรองเมาส์ค่ะ ราคาก็จะอยู่ที่ 2,490 บาทนั่นเองค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th นะคะ หรือว่า Line @jibonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งฟรี 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆนะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ